ชาวเขมรงัดกับบริษัทจีน ไม่พอใจการเรียกเก็บค่าบริการทางพิเศษสุดโหดในสนามบิน หรือคนจีนได้กลายเป็นชนชั้น วี ไอ พี ในกัมพูชาไปแล้ว เป็นที่ทราบกันดีว่าในมุมมองของรัฐบาลเขมร จีนคือแหล่งเงินทุนสำคัญในการหล่อเลี้ยงประเทศกัมพูชา และเป็นผู้สนับสนุนคนบางกลุ่มในรัฐบาลเขมร มานานเป็นเวลาหลายปี โดยเฉพาะกลุ่มจีนเทา ที่ใช้อาคารของที่ปรึกษาส่วนตัวนายกรัฐมนตรี นายฮุนมาเนต เป็นสำนักงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตามที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงขององค์การสหประชาชาติ ได้ออกมาเปิดเผยเมื่อไม่กี่เดือนก่อน นั่นทำให้คนจีนได้กลายเป็นชนชั้น วี ไอ พี ในกัมพูชาไปโดยปริยาย เหมือนกับที่เกิดขึ้นในสปป.ลาว และดูเหมือนว่าชาวจีนเหล่านี้ก็รู้ถึงสิทธิพิเศษที่ตัวเองได้รับในประเทศเหล่านี้ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ไม่มีปากมีเสียง หากพบว่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นมีชาวจีนอยู่เบื้องหลัง ที่ชัดเจนที่สุดก็คือกรณีของการสร้างนครวัดจำลองในประเทศจีน ที่ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น โดยที่ไม่มีการคัดค้านจากทั้งฝั่งรัฐบาลและประชาชนชาวเขมร แต่กลับมีการต่อต้านอย่างหนัก เมื่ออินเดียประกาศที่จะสร้างวัดฮินดูจำลองดังกล่าวในประเทศของตัวเอง ล่าสุดก็เกิดขึ้นกับกรณีของวัดภูม่านฟ้า ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาณาจักรขอมโบราณ และนำจุดเด่นของสถานที่ต่างๆมาประยุกต์เข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพนมรุ้ง แต่กลับได้รับการต่อต้านจากชาวเขมร ว่าเป็นการลอกเลียนแบบนครวัด นครธม ตามที่เป็นข่าวเมื่อหลายเดือนก่อน การที่ชาวจีนมีสิทธิพิเศษต่างๆในกัมพูชา ได้เริ่มสร้างความไม่พอใจให้กับชาวเขมรบางกลุ่ม ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง จากการทำธุรกิจของชาวจีน ที่คนในพื้นที่มองว่าเป็นการเอาเปรียบประชาชนกัมพูชา และเป็นผลงานที่รัฐบาลเขมรและประชาชนภูมิใจอย่างที่สุด นั่นก็คือท่าอากาศยานเสียมราฐอังกอร์ที่เพิ่งแล้วเสร็จและเปิดดำเนินการไปไม่นาน โดยมีบริษัทของชาวจีนเป็นผู้บริหารสนามบินแห่งนี้ เมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมากลุ่มคนขับรถแท็กซี่และผู้ประกอบการขนส่งในจังหวัดเสียมราฐกว่า เจ็ดสิบ คน ได้รวมตัวกันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ทำการแก้ไขปัญหา การเก็บค่าผ่านทางพิเศษที่เชื่อมต่อจากสนามบินเสียมราฐอังกอร์ไปยังทางหลวงแผ่นดินหมายเลขห้า ซึ่งมีบริษัทจีนควบคุมดูแลอยู่ โดยก่อนหน้านี้เริ่มมีประชาชนจำนวนหนึ่ง ได้ออกมาพูดถึงปัญหาดังกล่าวไปแล้ว ว่ามีการเก็บค่าบริการสูงเกินเหตุ ที่ไม่ใช่เพียงแค่ค่าผ่านทางเท่านั้น แต่ยังรวมถึงค่าจอดรถในสนามบินอีกด้วย ท่าอากาศยานนานาชาติเสียมราฐอังกอร์ได้ทำการเปิดอย่างไม่เป็นทางการมาตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีการเปิดใช้อย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน โดยเป็นสนามบินที่ได้รับการลงทุนโดยบริษัท อังกอร์ International Airport Investment Cambodia หรือ เอ ไอ เอ ไอ ด้วยเงินลงทุน ราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการลงทุนในแบบ บี โอ ที Build Operate Transfer เป็นระยะเวลา ห้าสิบห้า ปี การก่อสร้างสนามบินได้เริ่มขึ้นในเดือนมีนาคม ปี สองพันยี่สิบ โดยเป็นสนามบินระดับ โฟร์ อี ที่สามารถรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ในการลงจอดได้ การเจรจาระหว่างคนขับรถแท็กซี่และตัวแทนของทางจังหวัดกินเวลานานกว่า สอง ชั่วโมง โดยจุดประสงค์ในการรวมตัวของผู้ประท้วงก็เพื่อขอให้บริษัทจีนทำการยกเลิกค่าบริการ ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มภาระให้กับผู้ประกอบการรถโดยสาร เนื่องจากบริษัทได้เรียกเก็บเงินค่าจอดรถที่สนามบินอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ นายลีวันนาค โฆษกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเสียมราฐได้ออกมาชี้แจงว่า ฝ่ายบริหารจังหวัดกำลังศึกษาและหาทางเจรจากับบริษัทจีนที่ลงทุนในการก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ในอำเภอสุดนิคม เนื่องจากทางพิเศษดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนของจีนด้วย อย่างไรก็ตาม นายลีวันนาคเปิดเผยว่าการบริการเส้นทางนี้จะใช้กับรถยนต์ที่เข้าและออกจากสนามบินเท่านั้น ส่วนรถยนต์ที่ขับตามปกติไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปใช้เส้นทางดังกล่าว ขอให้ประชาชนและบริษัททัวร์อย่าสับสนในจุดนี้ และให้เวลากับทางจังหวัดในการเจรจากับทางบริษัทจีนก่อน คนขับรถแท็กซี่คนหนึ่งเปิดเผยว่า พอเราเข้าไปในสนามบินเงินก็ไม่เหลือแล้ว แถมยังหาลูกค้าได้ไม่มาก เราเสียเงินส่วนใหญ่ไปกับค่าน้ำมัน เราจึงมีเงินเหลือไม่มาก ตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบว่าผลการเจรจาจะออกมาเป็นอย่างไร โอกาสที่จะเจรจาได้สำเร็จมีเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตามประกาศของบริษัทการลงทุนสนามบินจีน การให้บริการรถยนต์ใช้เส้นทางไปยังสนามบินเสียมราฐอังกอร์ เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา บริการเหล่านี้แบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ หนึ่ง รถยนต์ไม่เกิน เจ็ด ที่นั่ง และรถบรรทุกรวมสัมภาระที่มีน้ำหนักต่ำกว่า สอง ตัน คิดราคา สาม ดอลลาร์ หรือ หนึ่งร้อยสี่ บาท สอง รถยนต์ แปดถึงสิบเก้า ที่นั่ง และรถบรรทุกรวมสัมภาระขนาด สองถึงห้า ตัน คิดราคา หก ดอลลาร์ หรือ สองร้อยเจ็ด บาท สาม รถยนต์ตั้งแต่ ยี่สิบ ที่นั่งขึ้นไป และรถบรรทุกรวมสัมภาระขนาดตั้งแต่ ห้าถึงสิบ ตัน คิดราคา เก้า ดอลลาร์ หรือ สามร้อยสิบ บาท และ สี่ รถบรรทุกรวมสัมภาระที่มีน้ำหนัก สิบถึงยี่สิบ ตัน คิดราคา สิบสอง ดอลลาร์ หรือ สี่ร้อยสิบสี่ บาท โดยราคานี้ไม่รวมค่าจอดรถรอผู้โดยสารในบางจุดของสนามบิน ซึ่งมีผู้ใช้บริการบางคนได้ออกมาตำหนิการบริการของทางสนามบินว่า เป็นการขูดรีดประชาชนมากเกินไป แค่ขับรถเข้าไปในสนามบินก็ถูกเรียกเก็บเงินแล้ว ซึ่งเขาได้ใช้เวลาเข้าออกเป็นเวลาเพียง เจ็ด นาที แต่ต้องจ่ายค่าที่จอดรถอีกถึง หนึ่งจุดสองห้า ดอลลาร์ หรือ สี่สิบสาม บาท โดยถือว่าเป็นการจอดรถเป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมง การคิดค่าบริการของบริษัทจีนที่ดูแลสนามบินแห่งใหม่ ถือว่าอยู่ในอัตราที่สูงมาก ไม่ใช่เพียงแค่กับประเทศที่ยังถือว่าด้อยพัฒนาอย่างกัมพูชาเท่านั้น แม้แต่ประเทศที่ใหญ่กว่า ก็ยังถือว่าไม่สมเหตุสมผล เพราะต้องเสียเงินทั้งค่าผ่านทางไปจนถึงค่าจอดรถในการใช้พื้นที่ดังกล่าว ซึ่งคิดตามระยะเวลาที่ใช้ จนกว่าจะมีการขับรถออกมาจากพื้นที่นั้นๆ และคงเดาได้ไม่ยากว่า ท้ายที่สุดแล้วจะต้องมีการโยนภาระกลับไปยังนักท่องเที่ยว ที่เหมือนจะต้องจ่ายค่าบริการนี้ในทางอ้อม ผ่านค่าโดยสารที่ถูกเรียกเก็บจากคนขับรถแท็กซี่เหล่านี้ และแน่นอนว่าคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้บริษัทจีนลดค่าบริการลงมาจนถึงระดับที่ผู้ประท้วงพอใจ อย่างมากก็คงเป็นการลดราคาลงเพื่อลดกระแสต่อต้านเท่านั้น เพราะสนามบินแห่งใหม่ก็เพิ่งเปิดใช้งาน และยังไม่มีการทำกำไรจากการลงทุน แต่ที่สำคัญกว่านั้น ค่าบริการที่เรียกเก็บจากประชาชน ก็อาจจะไม่มีต้นทุนในทางธุรกิจเพียงอย่างเดียว เพราะอาจจะมีนักการเมืองบางกลุ่ม ต้องการส่วนแบ่งจากโครงการนี้ด้วย อย่างที่เคยมีสื่อต่างประเทศ ได้เคยออกมาเปิดโปงเครือข่ายของคนในรัฐบาลนายฮุนมาเนต ที่มีการเข้าไปทำธุรกิจ ถือหุ้น หรือมีส่วนแบ่งจากกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ แทบจะทุกบริษัทในประเทศกัมพูชา และนั่นจึงอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ทำให้ค่าบริการสูงขึ้นตามไปด้วย ซึ่งถ้าประชาชนชาวกัมพูชายังคงให้ความนิยมผู้ปกครองประเทศเหล่านี้อย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน พวกเขาก็คงต้องรับผลที่ตามมากันเอาเอง อีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคมของกัมพูชา ก็คือการที่มีสิทธิพิเศษของชาวจีน ที่มักจะได้รับการคุ้มครองปกป้องโดยรัฐบาล จนทำให้ชาวจีนบางกลุ่มเหิมเกริม จนถึงขั้นกล้าทำร้ายตำรวจ ซึ่งในวันเดียวกันกับที่มีข่าวการประท้วงของคนขับรถแท็กซี่ ก็มีข่าวของการทำร้ายตำรวจของชาวจีนคนหนึ่ง และการจับกุมชาวจีนที่ทำผิดกฎหมายจำนวน สามสิบหก คน แต่สื่อหลักที่นั่นไม่กล้าแม้แต่จะพาดหัวข่าวว่าเป็นคนจีน แต่กลับใช้คำว่าชาวต่างชาติแทน เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมา หากพบว่าคนร้ายเป็นชาวจีน ซึ่งดูเหมือนจะเป็นวิธีการหลีกเลี่ยง ไม่ให้มีการกระทบกับความรู้สึกของชาวจีน แต่ถ้าหากเป็นชนชาติอื่น สื่อเหล่านี้จะระบุสัญชาติคนร้ายในพาดหัวข่าวอย่างชัดเจน บางทีมันอาจจะเป็นนโยบายของรัฐบาลเขมรที่ให้สื่อมวลชนพยายามหลีกเลี่ยง หรือระมัดระวังในการพูดถึงชาวจีนในทางที่เสียหาย